หากพ่อแม่พี่น้องไอ้ body fucking job กำลังมองหาดีเกม ไม่ว่าจะเป็น PB ROV Free Fire และเกมอื่นอีกมากมาย บัตรเต็มเกม อุปกรณ์ gaming ราคาหลักร้อยยันหลักหมื่น ก็สามารถจับจองกันได้ที่นี่เลย gamerlockshop.net คำเตือน เนื้อหาบางช่วงในสิ่งที่ท่านกำลังรับชม อาจมีคำหยาบคายหรือไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรเรียกผู้ปกครองของท่านมาดูด้วย เดี๋ยวท่านจะเหงา โปรดใช้จักรยานในการไปซื้อของที่เซเว่น ก็สวัสดีชาว Speed Drifter ด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง chatmong ครับ วันนี้นะครับผมจะได้เวลาเปลี่ยนรถสักทีอะมีรถคันหนึ่งที่ผมเล็งไว้นานแล้วเป็นรถคลาส B นะครับนี่ครับผมลาเซอร์เอ้ยที่จริงมันอ่านได้2แบบนะเลเซอร์ก็ได้อ่านว่าลาเซอร์ก็ได้โอเคผมขออนุญาตอ่านว่าลาเซอร์แล้วกันผมถนัดปากอย่างเงี้ยโอเคมันเป็นรถที่แบบเน้นค่า turn กับค่าชนดีมากคือเป็นรถที่เลี้ยวง่ายผมว่าน่าจะทำ advanced drift ได้ง่ายนะครับคือหลายคลิปที่ผมเล่นนะผมโดนชนกระจายมากเลยใน rank ผมก็เลยแบบอยากเปลี่ยนบ้างอะครับราคาถาวรก็โอ้โห 10,800ผมมีอยู่เท่าไหร่วะผมมีอยู่ 13,000ไม่ได้อยู่แต่ก็เหลืออยู่นิดเดียวซื้อไปเลยครับผม คาราเวอร์ครับดูดิ โคตรสวยอะครับมันก็ถือว่าสวยนะมันเป็นรถแบบรถดูสายชนดีอะสายถึกดีโอเคผมกดใช้รถเลยครับเดี๋ยวผมจะลองไปแต่งก่อนว่าผมจะสามารถแต่งได้หรือเปล่านะผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมมี T-point พอเปล่าไปที่โรงรถครับ แล้วก็นี่ลาเซอร์ครับผมปรับแต่ง โอ้ผมมีอยู่10,000น่าจะได้อยู่มั้ง
ปรับไปก่อนครับผมโอเคปรับไปให้เต็มครับ
ส่วนอันนี้เราก็เลือกได้2สายอันนี้จะเป็นระยะเวลา Quick Boost ก็คือจะใช้ boost นานขึ้นส่วนอันนี้จะเป็น nitro ความเร็วอ๋ออันนี้จะเอาความเร็วผมเน้นเร็วครับ ผมไม่เน้น nitro อ่ะเอ้ยผมเน้นเร็วผมไม่ได้เน้นระยะเวลาใช้นาน อันนี้ก็ยาวๆไปครับผม ต่อไประบบเชื้อเพลิง โอ้โหไม่พอว่ะเอาเทอร์โบก่อนแล้วกันครับ ขอเถอะขอนี้เต็มก่อนจะได้ดูว่าเราจะเลือกสายไหนด้านซ้ายเป็นระยะเวลา Quick Boost เหมือนเดิมส่วนด้านขวาก็เป็น Quick Boost Power ก็คือเพิ่มความแรงน่าจะเน้นสายน่าจะเน้นด้านขวา เรามาดูสายก่อนว่าเราจะเลือกสายไหนด้านซ้ายจะเป็น charge time ก็คือมันจะ end tank เร็วขึ้นอันที่2จะเป็นระยะเวลาก็คือนานขึ้นอันขวาจะเป็นความเร็วสูงสุดกับ charge time อันซ้ายไปเลย ความเร็วสูงสุด mini boost กับ charge time น่าจะอัพสายผมน่าจะอัพสายนะใช่น่าจะอัพสายค่อยอัพสายแล้วกันครับผมเดี๋ยวผมจะเอารถที่ผมเพิ่งอัพเพิ่งซื้อมาเลยเนี่ยลงสนาม rank เลยดีกว่าคือผมยังไม่รู้นะว่ารถสมรรถภาพเป็นยังไงผมจะลง rank เลยดูดิว่าผมจะได้ที่1หรือเปล่าโอ้ด่านนี้ก็มาเถอะครับต่อหมดเลยอ่ะต่อหมดทั้งเซิร์ฟอะครับมาเลย โอ้โห ยาฮ่า อีฮี ชิงเกิลไม่ได้ทำมาตอนโอ้ย class A ว่ะการแต่งตัวร้อยเลยนะครับเนี่ยโหดไปไหนอะครับ3 2 1โอ้โห ออกตัวก็แซงแล้วว่าดูดิ What the fuck มอสจะทำ Advanced Drift เอ้ยจะทำ Over Drift ตรงนี้ไม่ได้นะมอสโอเคครับผมได้อยู่ครับผม อะไรอะไรมาบล็อกทางเหรอฮะมาบล็อกทางเหรอ อะไรครับรถพี่ค่า turn ดีอะครับน้องๆน้องๆหนูๆ everybody fucking job
What the fuck?
เคสวย โอ้โหอะไรจะเอาอะไรกับพี่อะครับพี่ก็แซงน้องๆทุกคันนะครับพี่โหดไปรู้เปล่า โอเคได้มอส over drift ไป โอ้โคตรโหดอะครับ over drift อีกที โอ้โห over drift โคตรชิวอะครับรถค่า turn ดีอะ เฮ้ย drift อย่า drift ค้างอย่า drift ค้างอย่างนั้นสวยมอสสวยเก็บ drift ตรงนี้หน่อยโอเคได้ over drift ไม่ติดโอเคไปได้ครับโอ้โหตอนนี้นำห่างไกลเลย chatmong อะครับผม chatmong โคตรโหดกระโดดยิงอะ เค โอเคเก็บไว้ เคเก็บไว้เคเราต้องทิ้งห่างครับผมเราต้องทิ้งห่าง เคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่สวยเก็บขอเก็บหน่อยครับโอเค over drift ครับ โอเคโคตรโหดกระโดดยิงกันเลยทีเดียวเชียว โอเคสวย พุ่งปรี chatmong อะครับรู้จักเปล่า chatmong อะฉัตรมงคลอะ chatmong อะรู้จักเปล่าเป็นไงเป็นไงเจอ step chatmong เข้าไปถึงกับอึ้งกันเลยทีเดียวเชียวโอเค WCW บูทไปตรงนี้ก็ดีแบบพี่จีนโอ้โหโหดอะครับ โอเค โอ้โหดีตัวโค้งเลยอะหมอโคตรโหดกระโดดยิงเห็นเป้ารถคันใหม่มันโชว์ประสิทธิภาพขนาดไหนครับ โอเค สวยเอาในตัวนิดนึงสวยโอเค โอเคได้โค้งนี้ฟืบฟืบฟืบโอ้โหโคตรโหด quick turn ไปว้าว เป็นไง step พี่โหดที่สุดในโหมดนี้แล้วพี่พูดเลย โอ้โห new record ได้วะโอ้โหรถคันใหม่ก็ new record อะครับนี่ขนาดยังไม่ชินมือนะครับเนี่ยด่านอะไร ด่านอะไร ด่านอะไรด่านอะไรด่านอะไร เจอแล้วด่านอะไรอะครับพี่อยากเจอจริงๆเลยอุ้ย City 11ความโหดที่สุดในโหมด chatmong อุ้ยแว่นเติร์กไลท์โคตรเท่
All fucking night.
เฮ้ยอยากได้อะดูแว่นผมดิแว่นผมโคตรเสี่ยวอะตอนเนี้ย ไอ้มอสเฮ้ยใครวะน้ำลายไหลอัดคลิปเปล่าครับ <laughs> เดี๋ยวก็รู้ว่าอัดหรือเปล่าเดี๋ยวก็รู้ถ้าเราบอกว่าอัดมันจะเล่นโหดกันกูบอกไม่งั้นไม่พิมพ์ดีกว่าโอเคไปครับผม ติดติดโอ้โหแค่ออกตัวพี่ก็แซงทุกคนแล้วอะเดี๋ยวดิ over drift ไปสวย โอเคได้ สวยโอ้โห over drift ดีแบบพี่จีนเดียวนี้ โอ้ติดตลอดเลยครับดูดิ โอเคตรงนี้อีก โอ้ drift น้อยไปครับผม drift น้อยไปเฮ้ยติดแค่ CW ได้ไงวะเนี่ย โอ้ตีโค้งไกลชิบหายเลยผมยังกะไม่ถูกนะครับ advance drift นะครับฟึบฟึบ โอเคนี่ถ้าชักใกล้กูก็ชนนะกูไม่ใช้แล้วกัน advance ดง advance drift ไป ตุ๊บตุ๊บ ตุ๊บตุ๊บครับผม ชี ทางลัดมหาโหดสำหรับ chatmong ได้หมดเลยจ้าพี่บอกเลย quick turn ไปมอส quick turn อีกโอเค quick turn อีกสวยมอส โอเคได้อยู่ได้อยู่ครับผมตอนนี้มันเริ่มตามมาติดๆแล้วครับพวกนี้ เราต้องทิ้งห่างแล้วแหละ เพราะว่าเราโหดเกินไงรู้จักปะพี่โหดเกินอ่ะ โอเค ฟึบฟึบโอเคได้ ฟึบฟึบโอเคสวยโอเคมอสสวยอยู่ quick turn ไปตรงนี้ quick turn ไป overdrift โอ้โหไม่ติดแบบพี่จีนว่ะ โอเคติดอยู่ ในโตไปครับผมเก็บ end tank นิดนึงฟึบเก็บ end tank นิดนึงฟึบในโตไปสวย overdrift โอ้ overdrift ไม่ติดให้ผมอะเฮ้ยมันมาแล้วเว้ยมันมาแล้วมันมากันแล้ว โอเคตรงนี้แหละพี่จะทิ้งห่างด้วย step พี่จีนนะครับพี่จะโชว์ให้ดูฟึบฟึบไม่ติดอะครับคือผมตั้งใจให้มันไม่ติดอีกนะตรงนี้อีกทีโอ้ติดอะโทษทีพี่โหดไปหน่อย ฟึบฟึบ โอเคได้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 ฟึบฟึบไม่ติด โอเคได้อยู่ได้อยู่เราห้ามพลาดเด็ดขาดเลยถ้าเราพลาดนี่คือโดนแซงอะดูดิ โอ้โห โคตรโหดมอส chatmong โหดที่สุดแล้ว
Really, nigga?
โอเคฟึบฟึบ โอ้ยสวยครับผม quick turn ไปตรงนี้เรา drift กว้างเกินไงเราก็เลยต้องใช้ quick turn ไปหน่อยโอเคถ้าเราไม่เบรกเมื่อกี้คือหน้า จุ่ม กำแพงชัวร์โอเคเก็บ end tank ไว้สวย โอเคโอเค ดีวันนี้ถึงทีโอ้โหโคตรโหด นี่ชนครับชนหน่อย ให้น้องๆทุกคนได้เห็นการชนของพี่หน่อยคือพี่ไม่ค่อยชนเลยเท่าไหร่อ่ะด่านเนี่ยพี่โหดชิบหายอะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะบอกว่าอัดคลิปอยู่นะ เอ้ย ขึ้นเน็ตผมช้าเห็นปะดู ping ผมดิแล้วเวลาเข้าเส้นชัยผมจะช้าไปประมาณ 1-2 วิบอกว่าอัดครับ อัดครับ แฮ่ๆไปแฮ่ๆ แฮ่ๆแฮ่ๆโอ้ก็เก่งอยู่แล้วอ่ะดูดิ <laughs> เก่งจังฮ่าฮ่าก็ผมเก่งอยู่แล้วอ่ะน่าจะรู้ๆกันอยู่โอ้โหผมใช้ทัสเตอร์200 106เฮ้ยมีคนกดไลค์ให้ผมด้วยอ่ะผมกดให้ครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดให้ทุกคนเลยครับขอบคุณที่กดไลค์ให้ผมนะครับไลค์มันว่าไปไลค์มันเอาไปทำอะไรได้วะโอ้โหด่านนี้โคตรชอบเลยแม้แต่มันมีด่านนี้มันมีทางลัดถ้าจะไม่ผิดมันจะมีอยู่หนึ่งที่ตรงแรกๆเลยประเด็นคือรถคันนี้ค่า drift ถือว่าน้อยแต่ค่า turn ดี ผมไม่รู้ว่ามันต้อง drift ก่อนเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองใช้ sense แล้วกัน sense ของ chatmong อ่ะ chatmong ก็ที่หนึ่งอยู่แล้วไม่ต้องห่วงตูดสวยผมเพิ่งเห็นตูดมันเพิ่งสังเกต ตูดมันมีท่อสามท่อ ไป โอ้โห ชิงเกล ตาดาตาดาชิวๆครับผม easy ครับผมบอกเลยเฮ้ยอย่าเบียดดิเฮ้ย สวยอยู่มอส quick turn ไปโอเค drift โอ้ drift ไกลเกินบางทีอ่ะโอ้โหยังได้อยู่ยังได้อยู่ โอเคได้ โอเคเราไม่ไปทางขวาครับผมเราจะตรงอย่างเดียวเลยเพราะว่ามันสามารถดึงตรงนี้ได้โอเค over drift ไปสวยเก็บในโต๊ะให้เกมเต็มโอเคสวย โอเค โอเคครับผม โอเคได้ยังไงก็ได้ครับผม อุ้ยโอเคในโต๊ะไป โอเคสวย โอเคสวยตรงนี้ครับผมเราต้องทำ CW เพื่อความแรงของรถเรานะครับ พุ่งปรีด ออกซ้ายแล้วเบี่ยงขวาเต็มที่ drift quick turn สวย โอเคได้ครับผมโอเคในโตไป over drift โอ้โหโคตรโหดโอเคพุ่งไปอีก โอ้โหย่ายี่ โอเค ลองแก้ทางลัดใหม่แก้มือใหม่แก้มือใหม่ ฟึบโอ้โหพอดีช่องคลอดเลยผมบอกเลย โอเคโอเคพุ่งไปครับผม พุ่งไปเฮ้ยมันตามมาติดๆเลยว่ะเฮ้ยไอเนี่ย เฮ้ยมันเอาเรื่องว่ะเฮ้ย โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคเก็บครับเราต้องเก็บไว้ในโต๊ะไว้หนึ่งอันเพื่อพุ่งตรงนี้ครับผม พุ่งปรีดโอเคเลี้ยวตรงนี้ปกติโอเคสวย สวย โอเคโอ้ยชนไปนิดนึงสะกิดตูด โอ้ผมทำ CW ไม่ได้ CW Wood ไม่ได้เพราะว่าผมไม่มีในโตค้างไว้หนึ่งอันรถมันช้าครับผมไม่ต้องพุ่งไปไกลสวย โอเค เฮ้ยมันตามมาติดๆมันตามมาติดๆแล้ว โอ้โห โคตรโหดอะมอ chatmong โหดที่สุดแล้วอะครับ โอ้โหดูดิมีบริการใส่เสื้อแดงมาคุมพี่อะครับ drift โคตรเยอะผม drift ไป63ครั้งโอ้มีคนหลุด2คนว่ะ กับที่1อะครับไม่หลุดผมกับที่1อยู่แล้ว โอ้โห Train Station ความโหดของ chatmong ได้ comeback is real อีกแล้ว chatmong <laughs> มันเขียนชื่อผมผิดมันเขียนชอช้างไม่อากาศชอช้างอะอะไร FC ครับขอบคุณมากนะครับถ้าดูคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ1กุ๊กกรู พุ่งปรีดโอเคครับผมเราต่อให้เขาก่อนแล้วกันโอ้ โอ้มึงจะมาอะไรกันอยู่ตรงหัวมุมวะเนี่ยเฮ้ย โอเค โอเคเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยรถช้าก็ออกไปรถพี่แรงพี่โหดอยู่แล้ว โอเคได้อยู่ครับผมในโตไปโอเคตรงนี้สวยดีตรงนี้หนึ่งทีโอเคเลี้ยวขวาตรงนี้ quick turn ฟึบโอเคได้อยู่เกือบตกล่องแล้วล่องมันหันตะไค เฮ้ยรถช้าออกไปน้องรถพี่มันโหดที่สุดแล้วขนาดนี้ quick turn โอเคได้อยู่ครับผมตอนนี้เราต้อง drift quick turn drift quick turn drift quick turn <laughs> กูใช้ทุกโค้งเลยป่ะเนี่ย quick turn เนี่ยโอเคสวย ตรงนี้เฮ้ยโอ้โหชนชนชนโอ้ผมชนมัน โอเคโอเค เราได้ที่สี่ครับเราต้องใจเย็นๆมอส chatmong เราต้องที่หนึ่งอยู่แล้วเราไม่ต้องห่วงมีคนขึ้นไปข้างบนหนึ่งคน เราต้องแซง โอเคโอ้ยผมพลาดว่ะ โอเคเอ้ย1 2 3อยู่ข้างหน้าผมเลยไม่ต้องห่วงครับได้อยู่แล้วที่หนึ่งอ่ะ ความโหดในโหมด chatmong มาแล้ว ใช้ท่าไม่ตาย chatmong special ออกไป ดีตรงนี้โอเค chatmong special นะครับจะเป็นการแบบติด step พี่จีนทุกโค้งอ่ะเห็นปะโค้งนี้ก็ติดนะครับ โอเคสวย โอเค chatmong special ไป โอเคสวยอยู่โอเคครับผมตรงนี้ผมจะลองใช้ slide drift นะ โอ้โหมันช่วยได้ดีจริงๆครับผม slide drift quick turn quick turn chatmong quick turn ครับ โอเคสวยโอเคได้ โอเคสวย โอเคโอเคโอเคขึ้นมาที่หนึ่งขึ้นมาเฮ้ยตอนนี้ที่สองว่ะ โอเค โอเค โอ้โหได้ป่ะเนี่ย โอ้ย โอ้ตานี้ถือว่าเดือดมากเดือดมากเดือดมากขอแซงขอแซงมึงจะมาดีอะไรตัดหน้ากู ถึงตานี้ไม่ได้ที่หนึ่งก็ถือว่าสมศักดิ์ศรีลดแรงจังวะพี่แรงบ้าอะไรมึงที่สองเอาแล้วกูจะมือปิดปากทำไมเลย ถึงตานี้ไม่ได้ที่หนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าสมศักดิ์ศรีครับคือมีแต่คนโหดๆเป็นไงลาเซอร์สุดเจ๋งคันนี้สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง chatmong ด้วยนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เอาเงียบ
อยากว่ะ ได้ข่าวว่าเก่ง เก่งแต่ปาก เจอกูหน่อย